แล้วก็อัลมอนด์ครัวซองค่ะ
ฮัลโหลข้าวเช้า โดนครีมมาก
นะ จีน่า เลยพวกสาวกกาแฟกินไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยเอานี้
กลัวกระเด็นใส่เสื้อเนี่ยค่ะ
ระวังนะ ทำไมมันมาอยู่ในถ้วยกูวะ เออมันมีทุกถ้วย แต่อ้อยไม่มีหรอ แบ่งกันไหม ชิมไงเพื่อนชิม
ได้แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้แบบว่า
ไม่รู้ว่ามันคือนักเก็ตอะ
Two thousand years later.
เหรียญโทเค็น เป็นแวมไพร์เหรอ
สาธุ สาธุคุณอามุโร เหมือนจะเป็นโคนัน
อวดอวดกล้องหน่อยค่ะ
เปิดกล้องเลยค่ะอีกตัวหนึ่ง
โอเค
ได้ได้โคนันจริงๆด้วย
ไอโคนันวะ อะไรไหนเอาสองกล้อง
อ๋อตัวนี้เหรอ นี่ อะไรนะเล่ พี่จาน
ขนาดนะ
พี่จาน
อะไรเนี่ยว่ากิน
เอ้ยอันนี้น้องอ้วนตีนแต่เป็นโอวัลตินจีนเหรอ
นี่ไงแก้ว นี่ไง อันนี้เสี่ยวหมันยาวหรือเจิงกัวลี่
อันนี้ที่ยูไฟดิ้งเหรอ
มีจริงๆหลักๆก็มี
กินไหมเอาไหนอะน้องคนนี้น้องถือไก่ด้วย
น้องหน้าแปลกมากงั้นเอาอันนี้อยู่อันเดียวด้วยไป
พี่แจบอม โอเคไป เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะโอริโอเหรอ
อืมมินิ เอ โอ เอ
โอ้ยสิ่งนี้คือเจอในซีรีส์บ่อยมาก
โอ้ลาเถียวลาเถียวโอซาลาเถียว
เฮ้ย ใช่ว่าน้องคนนี้น่ากิน
ฮะ
แก้มสตรอเบอรี่
มันชอบคือเหมือนคนแปลกประหลาด
สตรอเบอรี่มันคือรสอะไรอ่ะเธอ
ไม่ลูก
เอาอันนี้ไหมน่าจะ safe zone ที่สุด
คนจีนหรือเปล่าไม่เป็นหรอก แกสองกัน ตรงนี้เราดูนี่ยา 红色是红色
แผงเตาผิงร้อนๆหอมๆใหม่ๆเลยจ้า ปิ่งไส้ถั่วไส้เผือกแป้งนุ่มหวานน้อยค่
ขอบคุณค่ะ
ร้อน
ะ
เมื่อคุณจะรู้ว่าพอแต่กูก็ต้องทำเพื่อคลิปสุดท้ายคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ลงอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แต่พอกินกับพุดดิ้งคือมันโอเคเว้ยเราต้องแบบพุดดิ้งนะต้องแบบลิ้นสัมผัสพุดดิ้งก่อนอะ
แบบสัมผัสแรกที่เข้าปากอะคือแบบ
เออแบบตะโกน
หนีหน้าเลยกู